สบายดีพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเฟือง อันนี้คือ เห็ดเฟืองกองเตี้ย ปลูกใส่อันตอเฟือง หลังตัดใยได้ 7 คืน ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง ดอกใหญ่แล้ว แข็งๆ ทางข้างนานอันนี้ คือเอาอันตอเฟืองมาอันเฮ็ดเป็นบล็อกปลูก เฮ็ดเป็นนานปลูก ทางเทิงนานก็ออก กำลังออก ดอกนี้ใหญ่แล้วดอกนี้ บักใหญ่เลย นั่นนี่นะ หาก็ตัดใยได้ 2 คืน ก็เริ่มมีเม็ด จับเม็ดแล้ว แต่บ่ทันหลาย กำลังออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนี้ หลังตัดใย 2 คืน กำลังเห็นเม็ดน้อยๆ นั่นนี่นะตัดใยได้ 7 คืนแล้ว มื้ออื่นก็เก็บได้แล้วพวกนี้ ดอกใหญ่แล้ว อุ้ย มันย้อนแสง มันบ่แจ้ง <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนานนี่ นานนี่นะ หลังตัดใยได้ 4 มื้อ ออกเต็มเลย ตัดใยวันพฤหัส มื้อนี้ก็วันจันทร์ ออกเต็มเลย ทางหลังนานก็ออก เต็มทีบเลย เพิ่นเริ่มออกตั้งแต่อันหลังตัดใยได้ 2 คืนนั้นนี่นะ หลังตัดใยได้ 2 คืนแล้วเพิ่นก็เริ่มออก อันนี้คือได้ 3-4 คืนแล้ว หนึ่งคืนวันพฤหัส สองคืนวันศุกร์ สามคืนวันเสาร์ สี่คืนวันอาทิตย์ ได้ 4 คืนแล้วก็ดอกสิส่ำนี้แล้ว ส่วนนี้บ่ทันออก หนานข้างนี้นี่ตัดใยได้ 7 คืนก็สิใหญ่ลื่นกันอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างทางนี้ ออกหลายพี่น้อง ออกหลาย วิธีปลูกก็ลงไว้ให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง คลิปก่อนหน้านี้ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากปลูกแบบใส่ต่อเฟืองแบบนี้ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี ไปพ้อกันคลิปหน้า